ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
กระทรวงการต่างประเทศเตรียมพร้อมการประชุมเอเปกในเดือนพฤศจิกายนนี้ พร้อมผลักดันฟื้นฟูการค้าการลงทุนจากวิกฤตโควิด-19 ค่ะนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้กล่าวในรายการคุยเรื่องบ้านคุยเรื่องเมืองคุยทุกเรื่องกับรัฐมนตรีค่ะว่าได้เตรียมความพร้อมการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 29 ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ถือเป็นการประชุมยังสถานที่จริงที่มีผู้นำจากนานาประเทศเข้าร่วมนับจากเกิดสถานการณ์โควิด-19 ค่ะโดยไทยจะได้ใช้โอกาสนี้ให้นานาประเทศร่วมหารือถึงการฟื้นฟูวิกฤตหลังโควิด-19 ทางด้านการค้าการลงทุนและการเชื่อมโยงสัมพันธภาพที่ดีสร้างการรับรู้เกิดความสมดุลของนานาประเทศเป็นการวางพื้นฐานอนาคตของมนุษยชาติโดยเฉพาะการขับเคลื่อนการพัฒนาเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกที่มีการผลักดันเป็นกรอบการค้าการลงทุนที่ใหญ่ขึ้นรวมไปถึงการหาแนวทางแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในด้านต่างๆเพื่อเชื่อมโยงระหว่างประเทศในด้านการค้าโลจิสติกส์และโครงสร้างพื้นฐานค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้